ช่วงข่าวเด่นเป็นประเด็น
กลับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวยามบ่ายในช่วงของข่าวเด่นเป็นประเด็นกันต่อนะคะในช่วงที่2ค่ะมากันที่เรื่องราวของกรมประมงกันบ้างนะคะเขาออกประกาศฉบับใหม่ฤดูน้ำแดงค่ะ 2566 คุ้มครองสัตว์น้ำจืดมีไข่ทั่วประเทศนะคะเริ่ม 16 พฤษภาคมนี้ค่ะนายเฉลิมชัยสุวรรณรักษ์อธิบดีกรมประมงค่ะท่านบอกว่ามาตรการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำจืดในฤดูปลาน้ำจืดมีไข่ด้วยการกำหนดให้ใช้เครื่องมือวิธีการทำประมงที่ไม่เป็นการทำลาย พันธุ์ทรัพยากรสัตว์น้ำจืดและเป็นเครื่องมือที่ประชาชนเนี่ยนะคะใช้จับสัตว์น้ำเพื่อการดำรงชีพเนี่ยให้สามารถจับสัตว์น้ำจืดในช่วงเวลาการบังคับใช้มาตรการทั่วประเทศค่ะโดยเปิดโอกาสให้ทรัพยากรสัตว์น้ำนี้นะคะได้มีการฟื้นตัวแล้วก็เกิดขึ้นใหม่เข้ามาทดแทนสัตว์น้ำเดิมที่ถูกนำไปใช้ประโยชน์แล้วก็ดำรงอยู่อย่างยั่งยืนก็จะเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้แก่ประชาชนเช่นเดียวกับมาตรการปิดอ่าวของฝั่งทะเลค่ะเขาก็มีการติดตามนะคะคุณผู้ฟังมีการติดตามประเมินผลมาตรการฤดูน้ำแดงในรอบ2ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2565 ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยก็คือครอบคลุมนะติดตามครอบคลุมพื้นที่ 20 ลุ่มน้ำนะคะ 49 จังหวัด 72 แหล่งน้ำ 126 จุดเก็บตัวอย่างนะคะรวมตัวกันเนี่ยอย่างปลาทั้งหมดเนี่ยนะคะ175 ชนิดพบว่าปลาส่วนใหญ่ค่ะวางไข่เกือบทั้งปีนะคะโดยผลสำเร็จจากการออกประกาศออกไปนะคะที่ผ่านมาเนี่ยสามารถที่จะรักษาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในภาพรวมของประเทศไทยได้มากถึงร้อยละ 59.9 เลยทีเดียวนะคะซึ่งปริมาณพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สัตว์น้ำเนี่ยมีความใกล้เคียงกับช่วงเวลาที่ผ่านมาส่งผลให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์สัตว์น้ำจืดเนี่ยนะคะมีโอกาสได้สืบพันธุ์วางไข่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ประกอบกับข้อมูลจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยพบว่าลักษณะอากาศของประเทศไทยราย3เดือนนะคะกับปรากฏการณ์เอนโซยังคงสภาวะเป็นลานีญานะคะแล้วก็ปรากฏการณ์เอนโซจะเข้าสู่สภาวะปกติในช่วงของเดือนมีนาคมถึงเมษายน 2566 ซึ่งจะทำให้ในช่วงมีนาคมนะคะถึงพฤษภาคม 2566 นี้เนี่ยปริมาณฝนและอุณหภูมิบริเวณประเทศไทยจะใกล้เคียงค่าปกตินั่นหมายถึงว่าช่วงระยะเวลาดังกล่าวค่ะจะเข้าสู่ช่วงฤดูน้ำแดงและเพื่อให้การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและการรักษาสัตว์น้ำแล้วก็ระบบนิเวศเนี่ยเกิดความยั่งยืนนะคะตามหลักการบริหารจัดการทรัพยากร ฤดูสัตว์น้ำจืดมีไข่หรือว่าฤดูน้ำแดงเนี่ยก็เลยต้องออกมาตรการนี้ออกไปนะคะซึ่งมาตรการฤดูน้ำแดงค่ะยังคงกำหนดพื้นที่แล้วก็ระยะเวลารวมถึงเครื่องมือนะคะที่ให้ใช้เป็นไปตามมาตรการเดิมค่ะโดยมีการเพิ่มอำนาจให้กับคณะกรรมการประมงประจำจังหวัดนะคะให้สามารถออกประกาศกำหนดพื้นที่แล้วก็เครื่องมือวิธีการทำการประมงแล้วก็เงื่อนไขการทำการประมงนะคะเพื่อให้มีความเหมาะสมตามสภาพข้อเท็จจริงของแต่ละพื้นที่ค่ะทางนี้การกำหนดพื้นที่ระยะเวลาฤดูสัตว์น้ำจืดมีไข่หรือวางไข่เลี้ยงตัววัยอ่อนแล้วก็การกำหนดเครื่องมือวิธีการทำการประมงเนี่ยเงื่อนไขในการทำการประมงประจำปี 2566 ค่ะก็แบ่งพื้นที่แล้วก็ระยะเวลาการบังคับใช้กฎหมายออกเป็น3ระยะนะคะตามความเหมาะสมของระบบนิเวศของแต่ละพื้นที่ในส่วนของเครื่องมือวิธีการทำการประมงที่อนุญาตนะคะให้สามารถทำการประมงในฤดูสัตว์น้ำจืดมีไข่ได้ในอาทิเบ็ดทุกชนิดยกเว้นเบ็ดราวเบ็ดพวงที่ทำการประมงโดยวิธีการกระชากหรือการใช้เครื่องมืออื่นใดที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันค่ะพวกตะแกรงสวิงช้อนยอหรือชนางนะคะซึ่งมีขนาดปากกว้างไม่เกิน2เมตรและไม่ทำการประมงด้วยวิธีการประดาตั้งแต่3เครื่องมือขึ้นไปรวมถึงแหที่มีความลึกไม่เกิน6ศอกหรือว่า3เมตรนั่นเองนะคะกรณีที่คณะกรรมการการประมงประจำจังหวัดค่ะประกาศกำหนดมาตรการอนุรักษ์ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งโดยห้ามทำการประมงที่ใช้เครื่องมือวิธีการทำการประมงและเงื่อนไขในการทำการประมงอย่างใดอย่างหนึ่งตามวรรค 1-5 ให้ถือปฏิบัติตามประกาศนั้นด้วยนะคะหากว่ามีผู้ใดค่ะฝ่าฝืนตามประกาศมาตรา 70 แห่งพระราชกำหนดการประมงพุทธศักราช 2558 และที่แก้ไขเพิ่มเติมค่ะมีโทษปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 50,000 บาทหรือปรับจำนวน 5 เท่าของมูลค่าสัตว์น้ำที่ได้จากการทำประมงนั่นเองนะคะก็ใครที่เป็นสายตกปลานะคะสายที่จะไปเรื่องของตกปลาต่างๆหรือว่าพี่น้องประมงเนี่ยก็อย่าลืมนะคะศึกษาประกาศมาตรการของการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำในฤดูปลาน้ำจืดมีไข่ด้วยนะคะหรือว่าฤดูน้ำแดงด้วยนะก็จะเริ่มคุ้มครองสัตว์น้ำจืดมีไข่ทั่วประเทศเริ่ม 16 พฤษภาคมนี้แล้วนะคะก็ปฏิบัติกันให้ถูกต้องด้วยนะไม่อย่างนั้นจะมีความผิดนะคะ